สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะพบกับเรานะคะทั้งสามคนนะคะในเวลาเดิมนะคะ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในรายการอาสาฯประชาชนนะคะสถานีฟ้าวันใหม่ค่ะดิฉันน้องกรณิศ
ค่ะ
งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
หน่อยอุไรอนันตสินค่ะ
ค่ะ ดิฉันหนุ่ยกนกนุชนาคสุวรรณภานะคะ
ค่ะ
ค่ะก็พบกับพวกเรานะคะในรายการอาสาฯประชาชนนะคะก็
ได้ค่ะ
ค่ะ
รับเรื่องราวร้องเรียนนะคะร้องทุกข์จากพ่อแม่พี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกนะคะก็สามารถติดต่อพวกเราได้สามช่องทางด้วยกันนะคะช่องทางแรกนะคะพี่หนุ่ย
ค่ะ
ช่องทางแรกนะคะ ก็โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ที่ สี่หกสี่สองหนึ่งสองสาม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สองนะคะ Facebook Fanpage อาสาฯประชาชนฟ้าวันใหม่ค่ะ
ค่ะหรือว่าโทรเข้ามาในรายการของเรานะคะซึ่งเราก็เปิดโฟนอินนะคะรับเรื่องร้องเรียนนะคะได้แล้วนะคะณขณะนี้ก็สามารถโทรเข้ามาในรายการของเราได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่งสาม
ค่ะ
ศูนย์ ถึง สามหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ
มี หมวกนะ
ทุกสารทิศส่งมาได้
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ ส่งมาได้ทั่วสารทิศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าข่าวของท่านนะคะ หรือคลิปของท่าน และข้อร้องเรียนของท่านเนี่ยนะคะ ได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ หมวก Blue Sky นะคะ อีกหน่อยเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างนะ
ค่ะ
เป็นเสื้อ
ได้แล้ว
เป็นร่มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้เข้ากับบรรยากาศ เดี๋ยวต้องไปไปถาม
แต่
ค่ะ
ผอ.ก่อน
ค่ะ แต่ถ้าจะให้เราเปลี่ยนเนี่ยต้องสนับสนุนเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
สนับสนุนสถานีฟ้าวันใหม่นะคะ สมัครรับข่าวสาร Blue Sky เอส เอ็ม เอส ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะคะ สั้นกระชับฉับไวค่ะ
ค่ะ
สมัครแบบที่หนึ่งนะคะ พิมพ์ อาร์ ส่งไปที่ สี่หนึ่งสี่สอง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  ค่ะ แบบที่สองนะคะ กดเครื่องหมายดอกจัน กดหมายเลข สี่หนึ่งสี่สอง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 หนึ่งหนึ่ง แล้วกดเครื่องหมายโทรออกค่ะ สี่สิบห้า บาทต่อเดือนค่ะพี่หนุ่ย
ค่ะ
ค่ะก็คุ้มค่านะคะกับข่าวข่าวที่จะได้รับนะคะอย่างรวดเร็วนะคะ
นะคะ ค่ะ เร็วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้สถานีเราอยู่ได้พวกเราในรายการอาสาฯประชาชนก็อยู่ได้เช่นเดียวกันนะ
แล้วก็ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็มีแจ้งด้วยว่าลอตเตอรี่ออก
อ้าว
เลขอะไร
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ช่วยอุดหนุนรัฐบาล
ค่ะ
ค่ะ
พี่ยุทธขาตอนนี้ยังร้อยยี่สิบอยู่เลยค่ะ
อืม
<laughs> ไม่มีแปดสิบนะคะพี่ยุทธ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าข่าวแรกเลยดีไหมคะพี่หนุ่ยคะเป็น
ค่ะ
คะ
เรื่องร้องทุกข์นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะพี่หนุ่ยวันนี้
ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องนะคะ จากที่มีคุณชัยรัตน์นะคะร้องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของที่คลอง
ค่ะ
สิบสาม นะคะ หมู่บ้านซื่อตรง ซึ่งตรงบริเวณนั้นเนี่ยก็มีการสร้างสะพานลอยทางข้ามนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
คะ แต่ปรากฏว่าฐานต่อหม้อเนี่ยมันใหญ่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาแล้วก็สร้างตรงกับทางเข้าออกเลยของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พอสร้างเสร็จตอนนี้ต่อหม้อมันใหญ่เนี่ย แล้วมันก็ทำเป็นเหมือนเป็นเส้นตรงเนี่ย
อืม
แล้วชาวบ้านเนี่ยมันก็เลยแบบเวลาจะเข้าออกเนี่ยมันก็ลำบากสำหรับรถนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คะที่จะเข้าออกลำบาก อยากจะให้ผายทางให้เป็นสัก สี่สิบห้า องศาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
ก็ต้องไปขออนุญาตกรมทางหลวงก่อนนะคะ ก็ต้องไปขออนุญาตกรมทางก่อนนะคะ
อืม
หรือไปขออนุญาตชลประทานก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จากกรมทางก็ไปชลประทานใช
อ๋อคือพื้นที่มันมีทั้งกรมทางด้วยมีทั้ง่พื้นที่ของชลประทาน
ใช่ ใช่
ค่ะ
ด้วย
แต่นี้เนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยชาวบ้านบอกแล้วจะร้องใครดีล่ะนะคะ
ค่ะ
อ่า
พอไปที่ พอพอไปที่คลองที่คลองสิบสองเอ้ยที่คลองสิบสามเนี่ยนะคะก็มีกรมชลประทานสาขาย่อยอยู่
ค่ะ
แต่นี้ทางสาขาย่อยบอกว่าเขาอนุญาตไม่ได้หรอก
ค่ะ
ถ้าอยากจะให้อนุญาตเลยต้องไปที่นู่นเลยค่ะ ที่รังสิตนะคะที่
อืม
กองส่งและบำรุงนะคะบำรุงรักษานะคะรังสิตที่เขาไม่ได้อยู่ปทุมนะอยู่อะไรนะอ๋ออยู่ทางเขตจังหวัดอยุธยาอ่าอยู่อยุธยานะคะ
ค่ะ อยุธยาใช่ไหมคะอ่า
ซึ่งเราได้ก็ได้ประสานไปนะคะ ซึ่งทางท่านผู้อำนวยการนะคะ
ค่ะ
ส่งน้ำและบำรุงรักษาเนี่ยท่านก็แบบแหมแบบกระตือรือร้นเลยนะคะ ท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมีคนเนี่ย
ค่ะ
มาร้องท่านเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เพิ่งจะมีการประชุมเสร็จเรียบร้อยไปกับกรมทางหลวงด้วยนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยวันวันนี้นะคะท่านก็จะให้เราทราบแหละจะมาแจ้งเราแหละว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ท่านก็อยู่ในสายแล้วนะคะ ท่าน
ค่ะ
ผู้อำนวยการนะคะพิสิทธิ์พิบูลสิริผู้อำนวยการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหนุ่ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ตามที่มีผู้ร้องอะนะคะที่มีการสร้างสะพานลอยทางข้ามตรงคลองสิบสามตรงหมู่บ้านซื่อตรงนะคะ
ค่ะ
ท่านทราบแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับทราบแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วในกรณีอย่างนี้ที่เขาร้องขอว่าอยากจะขอให้มีการผายทางไปสักเป็น สี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางซึ่งทางสถานีย่อยนะคะ สาขาย่อยเนี่ยของกรมชลประทานนะคะ ที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องได้รับอนุญาตจากท่านก่อน
ค่ะ
ทางท่านมีความคิดเห็นเป็นยังไงคะ
คือผมผมเรียนให้ทราบแบบอ่าเรียนให้ทราบนะครับว่าโครงการดังกล่าวนะครับเป็นโครงการดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สะพานข้าม
อืม
ข้ามเขาเรียกประตูนะตรงนั้นเรียกว่าประตูประตูน้ำพระธรรมราชานะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นไซฟอนพระธรรมเป็นไซอาโทษครับขอโทษครับเป็นท่อลอดนะไซฟอนพระธรรมราชานะครับ
ค่ะ
ที่ท่านบอกว่าเป็นเป็นเป็นตอนย่อยนั่นคือฝ่ายส่งน้ำที่สามของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นฝ่ายส่งน้ำที่สามของเราอยู่ตรงจุดนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขณะนี้ทาง ทางสำนักงานบำรุงทางนครนายกนะฮะก็ได้รับผิดชอบในการที่จะดำเนินการทำสะพานข้ามสะพานลอยข้ามนะครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากตรงตีนสะพานลอยนั้นนะฮะ
ค่ะ
ได้ค่อมค่อมทางเชื่อม ทางเข้าออกนะครับของหมู่บ้านซื่อซื่อตรงซึ่งที่ท่านพิธีกรก็ได้บอกว่ามันมีเกิดปัญหาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะรู้สึกว่าทางเข้าออกจะไม่ได้รับความสะดวกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเดือดร้อนจากโครงการดังกล่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โครงการที่สร้างสะพานนี้ก็เป็นโครงการแก้ปัญหาอุทกภัยเร่งเร่งด่วนนะครับ
ค่ะค่ะ
ของทางเมื่อก่อนเป็นคณะกรรมการนโยบาย
ค่ะ
ป้องกันบรรเทาอุทกภัยแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ขณะนี้ผมได้รับการประสานมาจากทางทาง
แล้ว
สำนักงานบำรุงทางนครนายกนะครับ
ค่ะ
ว่าจะขอใช้พื้นที่ในเขตคันคลอง นะครับฝั่งด้านตะวันด้านเหนือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะขยายทางออกไปเพื่อให้ปรับปรุงทางเข้าออก ขยายทางเท้าแล้วขยายช่องจราจรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะเป็นพื้นที่ที่เราดูแลอยู่แต่เป็นพื้นที่ของอ่าเป็นพื้นที่ราชพัสดุซึ่งดูแลโดยเป็นดูแลโดยกรมธนารักษ์นะครับของจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ ทั้งนี้เราเราก็คงจะไม่ขัดข้องในการที่จะให้ทางทางทางหลวงนะนะครับ
ค่ะ
ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวขยายขยายเส้นทาง
ค่ะ
เข้าออกนะคงไม่ขัดข้องนะครับแต่ว่าต้องทำเรื่องขอทางขอใช้พื้นที่กับทางธนารักษ์จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ ไม่ขัดข้อง
อืม
เจ้าของดูพื้นที่นะครับพื้นที่ราชพัสดุดังกล่าวนะครับ
อือฮึค่ะ คือหมายความว่าทางทางท่านเนี่ยนะคะทางชลประทานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถ้าหากจะมีการขอผายทางเพียงแต่ว่าต้องให้กรมทางหลวงใช่ไหมคะเป็นคนดำเนินการที่จะขอกรมธนารักษ์ใช่ไหมคะ
ครับครับถูกต้องครับ
อ๋อ ต้องให้กรมทางหลวงและขณะนี้เนี่ยไม่ทราบเห็นเห็นว่ามีการพูดคุยกันในระหว่างกรมทางหลวงกับท่านด้วยท่านได้แจ้งทางกรมทางหลวงทราบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับได้ได้แจ้งแล้วครับเพราะว่าคันคลองตรงบริเวณช่วงดังกล่าวเราไม่ได้ขัดข้องนะฮะคือไม่ขัดข้องในการที่จะใช้ประโยชน์ร่วมนะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับก็จะขยายทางเข้าออกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทางหมู่บ้านนะฮะทางสัญจรของหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะนะคะก็ทางประชาชนก็อยากได้ทราบข้อมูลเนี้ยนะคะว่าทางท่านเนี่ย
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงกับการที่จะขอขยายทางเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้เป็นมุม
ครับผม
สี่สิบห้า องศาแล้วก็เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาด้วยนะคะก็สรุปเป็นว่าท่านไม่มีปัญหาใดๆยินดีนะคะในการที่จะขยาย
ครับ คือมันครับถูกต้องครับไม่ขัดข้องในการใช้ประโยชน์ร่วมกันในพื้นในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแต่ว่าต้องขออนุญาตทางกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อต้องขออนุญาตให้ถูกต้องซึ่งก็คง ต้องคงเป็นหน้าที่ของกรมทางหลวงใช่ไหมคะในฐานะเป็นเจ้าของงานใช่ไหมคะ
ครับ ผ่านมาผ่านมาให้เราให้ผ่านมาทางทาง ทางโครงการส่งน้ำบำรุงรักษารังสิตเหนือซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่ดังกล่าวนะฮะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ผ่านมาเราจะผ่านไปทางกรมธนารักษ์เพื่อให้อนุญาตนะครับ
ค่ะก็หมายความว่าให้ทางกรมทางหลวงผ่านเรื่องไปยังท่านนะคะทาง
อืม
ถูกต้องครับ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรังสิตเหนือถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะและทางท่านก็จะช่วยประสานต่อให้นะคะ
ผ่านเรื่อง ถูกต้องครับ
คิดว่าน่าน่าจะทันไหมคะใช้เวลานานไหมคะในการประสานงาน
ในขณะนี้เรามีหนังสือตอบไปแล้วว่าเราจะเราไม่ไม่ขัดข้องไม่มีปัญหากับทางกิจการงานกิจกรรมของชลประทานนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ขัดข้องไม่ขัดข้องทาง
อ๋อ ค่ะ
ทางทางหลวงก็คงจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะต้องกราบค่ะ
เรามีหนังสือตอบไปแล้วครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะที่มาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้นะคะคิดว่า
ครับผม
พี่น้องประชาชนที่ หมู่บ้านซื่อตรงเนี่ยได้ยินแล้วก็คงดีใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งนะคะที่ทำให้ประชาชนได้เข้าใจด้วยขอบคุณท่านมากเลยค่ะท่านพิสิทธิ์นะคะพิบูลสิริท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรังสิตเหนือนะคะขอบพระคุณท่านมากเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าละค่ะเนี่ยเห็นไหมจริงๆไม่มีเรื่องอะไรเลยนะ
อืม
ความอาจเพียงแต่ว่า ไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้ประสานกันแต่ถ้าประสานกันแล้วเนี่ยท่านบอกสบายๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของการใช้สอยร่วมกันนะคะคิดว่าทางกรมทางหลวงก็ควรจะเร่งดำเนินการนะแต่เข้าใจว่าขั้นต้นเนี่ยมาขอทางชลประทานเนี่ยชลประทานบอกไม่มีปัญหา
ค่ะ กัน ค่ะ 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 ค่ะ
แต่จะต้องทำหนังสือเนี่ยไปถึงกรมธนารักษ์เพราะเขาเป็นเพียงแค่ผู้ดูแลเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
นะคะคุณชัยรัตน์ได้ฟังแล้วคงสบายใจขึ้นนะคะว่าได้มีการแก้ไขแน่นอนนะคะยังไงก็ตามถ้าหากว่าทางโครงการก่อสร้างหรือว่าทางกรมทางหลวงนะคะถ้าคุณชัยรัตน์ประสานไปแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องก็บอกเราต่อนะคะเราจะได้ประสานอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเอาละค่ะ
พี่หนุ่ยคะ
ค่ะ
เอออย่างกรณีอันเนี้ยนะคะเราน่าจะไปลงพื้นที่เก็บภาพ
ค่ะ
before and after นะคะ
อื ม
ก่อนก่อนที่มีการแก้ไขเป็นยังไงแล้วก็แก้ไขแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะวันหลังเราไปลงพื้นที่กันนะคะ
นะคะ อ๋อน่าจะไปดูเนาะ
สามคนสามคนนะคะ
<laughs> สามคนเลยนะคะหาหา
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องออกนอกสถานี
ใช่
<laughs> เอาละค่ะจากข่าวของเราแล้วไปไหนดีคะคุณน้อง
ค่ะ
ก็ไปที่จังหวัดระยองนะคะที่อำเภอบ้านฉางนะคะเมื่อ
รู้สึก ค่ะ
ค่ะ
วานนี้นะคะคุณอุดมศรีนะคะก็ได้ร้องเรียนในรายการของเรามานะคะบอกว่า ตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะไปจนถึงตลาดในระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรนะคะแต่เดิมเนี่ยถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยงานเนี่ยนะคะของกรมทางหลวงก็ได้มาดำเนินการในการปรับปรุงถนนแต่ว่าเหมือนกับว่าผู้รับเหมาเนี่ยมาขูดหน้าถนนไปเรียบร้อยแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าทิ้งงานไปร่วมเดือนแล้วนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้ถนนเนี่ยกลายเป็นหลุมหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกนะคะก็เลยร้องมาที่ในรายการของเรา
อืม ค่ะ
นะคะบอกว่าช่วยติดตามให้หน่อยว่าตกลงจะเอายังไงกับถนนเส้นนี้
อืมค่ะ
นะคะเราก็เลยได้ประสานไปที่หมวดการทางนะคะโดยได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าหมวดการทางนะคะคุณอภิชัยนะคะสุกะกาญจนะนะคะซึ่งก็ได้ให้ข้อมูลกับเรามานะ
ค่ะ
ค่ะ
คะซึ่งก็ไม่ได้สะดวกที่จะโฟนอินเพราะว่าพอดีติด
ค่ะ
ในเรื่องของการประชุมนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยรับทราบในส่วนของข้อมูลมาตอบในส่วนของคุณอุดมศรีนะคะว่า ผู้รับเหมาไม่ได้ทิ้งหนีไปไหนนะคะ แต่เนื่องจากว่าที่ยังไม่ได้ลงพื้นที่ตอนนี้เพราะว่าลงไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ฝนตกทุกวันเลยและตกหนักด้วยนะคะ ผู้รับเหมาเนี่ยก็บอกว่าไม่เกินสัปดาห์หน้านะคะ
อืม
ก็จะเข้าพื้นที่นะคะ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เพราะว่าสัญญาเนี่ยสิ้นสุดวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ม
ผู้รับเหมาจะต้องเร่งดำเนินการถนนเส้นนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ สิบแปด ธันวาคมแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
และที่สำคัญเนี่ยหัวหน้าอภิชัยเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งดูดายก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเหมือนกันนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
หนุ่ยเรื่องนี้ทราบปัญหาอยู่ว่ามันมีถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและหนักด้วย
ค่ะ
ก็เลยไปสำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้นะคะ หัวหน้าอภิชัยนะคะก็จะนำ วัสดุตางๆนะคะ
อือ่ฮึ
เอาหินเอาอะไรเงี้ยไปไปปรับปรุงถนนเส้นนี้เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สอยโดยที่ไม่เปิดผล
ไปบรรเทาอ่าค่ะ
ไปบรรเทาก่อนนะคะไม่ให้เกิดผลกระทบหรือกระทบน้อยที่สุดนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งงบประมาณที่ได้มาเนี่ยนะคะ เห็นบอกว่าได้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองกิโลเศษนะคะ ซึ่งเขาใช้ชื่อถนนเส้นนี้ว่าทางหลวงหมายเลข สามสามเจ็ดหก นะคะ ตอนบ้านฉางถึงถนนซอย สิบสาม ของนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองนะคะ ก็เลยเรียนให้คุณอุดมศรีทราบนะคะว่า ภายในสัปดาห์หน้านะคะ ผู้รับเหมาน่าจะเข้าพื้นที่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทิ้งหนีไปไหน และจะต้องทำงานให้เสร็จสิ้นภายในไม่เกิน สิบแปด ธันวาคมแน่นอนนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญหัวหน้าอภิชัยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพรุ่งนี้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วจะถ่ายรูปนะคะส่งรูปมาให้ในรายการของเราเพื่อได้เห็นว่าทางหมวดการทางได้เข้าไปดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อ่าส่งมาให้แล้วอ๋อดีจังเลยค่ะ อืมค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ก็ส่วนใหญ่นะช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยถึงทำไปอย่างสมมุติว่าปรับปรุงเสร็จนะถ้าจะเทแอดฟัลต์หรือปูแอดฟัลต์เนี่ยก็ยังทำไม่ได้เพราะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถนนเปียกถนนชื้นเนี่ยมัน่ก็จะปูไม่
ใช
ไม่ไม่เกาะ
ติดมันจะร่อนหมด
ใช่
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 ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ให้ให้เวลานะคะแต่ว่าก็น่ารักมากเลยบอกพรุ่งนี้จะไปบรรเทาให้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะรวดเร็วทันใจมากนะคะ
เอาละค่ะ จากคุณน้องแล้วไปคุณหน่อยนะคะมีข่าวอะไรเอ่ยคุณหน่อย
ของหน่อยก็เข้าคอนเซปต์รายการนะคะ
เป็นเรื่องร้องเหมือนกันเนาะ ค่ะ
เป็นเรื่องของน้ำค่ะ แต่อันนี้ น้ำไหลค่ะ แต่ว่าน้ำขุ่น
อ๋อใช
แดงเป็นตะกันนะคะ แล้วก็เกิดมานานกว่า
่
ห้า ปีแล้วนะคะ อันนี้เกิดที่โครงการ เอ่อ บ้านในฝันค่ะ ตำบลวังไผ่นะคะ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะเขาร้องบอกว่าเป็นทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
อืมค่ะ
เสื้อผ้าขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ซักไปแล้วก็มีปัญหานะคะแก้ไม่ได้เลย
อืม
เป็นกว่า ห้า ปีแล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดนะคะ แล้วก็เคยแจ้งไปแล้วนะคะที่การประปา
อืมค่ะ ค่ะ
การประปาเคยเปิดน้ำผ่านให้ แต่ก็แก้ไม่ได้สักทีก็กลับมาเป็นอีกอย่างเงี้ยค่ะ ขุ่นตะกันแดงนะคะค่ะก็น่า
อืม อืมค่ะ
น่าเห็นใจนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยลูกหลานเป็นนักเรียนใส่เสื้อขาวไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เสื้อก็เป็นสีเหลืองนะคะ
อืมอืมค่ะ
อันนี้ของทางรายการเราเนี่ยก็ได้ประสานไปเบื้องต้นนะคะ ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพรค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ สายมาแล้วค่ะพี่หนุ่ยนะคะ
ค่ะ
คุณน้องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณสุดาพรค่ะนะคะ นาคพินนะคะ
ค่ะค่ะ
ผู้จัดการค่ะ
ค่ะ
การประปาส่วน
ผู้จัดการประปาชุมพร ค่ะผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพรนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จากการที่ชาวบ้าน เอ่อ โครงการบ้านในฝันนะคะ ตำบลวังไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ ร้องเรียนท่านเรื่องเกี่ยวกับน้ำประปานะคะ
ค่ะ คุณค่ะค่ะ
เป็นตะกัน
คือคือประปาค่ะค่ะประปาเรียนให้ทราบอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
คือการประปาชุมพรนะคะ อยู่ระหว่างการปรับปรุงขยายนะคะกำลังผลิตนะคะ
อืม
คือคือเราเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่โครงการเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จอยู่นะคะ
อืม
อืม
ถึงทีนี้ระหว่างที่เราทำเนี่ยบางครั้งนะมีการตัดเปลี่ยนประสานท่อ มันก็จะเกิด
อืม
ตะกอนในเส้นท่อนะคะ ที่มันหลงเหลืออยู่อ่ะพอเราปิดแต่ละครั้งหรือเปิดแต่ละครั้งมันก็จะกระทุ้งตะกอนตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เกิดน้ำขุ่นแต่ประปาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ทุกครั้งค่ะประปาก็จะไประบายทิ้งออกให้นะคะ ตามหัวดับเพลิงต่างๆนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะค่ะคือคือกำลังผลิตเรายังไม่เพียงพอนะคะยังก่อสร้างไม่เสร็จเหตุการณ์นี้มันก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยเหมือนกับที่ชาวบ้านร้องเรียนนะคะคือส่วนหนึ่งเขาก็โทรมาที่ประปาประปาก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็ไปจะจะไประบายให้ตามตามจุดต่างๆในในที่เราคาดว่ามันผลกระทบตรงไหนมีนะฮะเราก็จะไปทำให้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเออ
ทีนี้โครงการที่เราทำคือคือกำลังผลิตของเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นระบบนะคะคือทำอะไร
ค่ะ
อืม
ได้ไม่มากเท่าที่ควรนะคะคือคือแค่บรรเทาไปได้นะคะแต่คือคือแล้วก็เขาจะบอกมีการหยุดบ่อยอะไรบ่อยเนี่ยคือเหมือนว่าบางครั้งเครื่องเราอ่ะมันชำรุดกระทันหันนะคะเราก็
ค่ะ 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 อ๋
ค่ะ
ประกาศไม่ทันแต่พอเราซ่อมเสร็จพอปล่อยไประยะแรกมันก็จะมีเกิดการขุ่นเกิดขึ้นทุกครั้งเพราะว่าตะกอนในเส้นท่อมันยังมีอยู่แล้วมันมีมานานแล้วเหมือนจากที่เขาว่าห้าหกปีแล้วอ่ะนะคะ
อ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าของเราก็คือก็ได้งบมาเมื่อปีห้าสี่นะคะก็เร่งดำเนินการอยู่ค่ะคาดว่าในปีสองกุมภาห้าแปดเนี่ยตามสัญญาแล้วเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
อื
เหตุการณ์นี้
ม
อืม
ก็น่าจะคลี่คลายและก็จะหมดไปนะคะเพราะว่าเราลงกรเราเราสร้างได้เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงคือ
ค่ะ
อืม
คาดว่าน่าจะเพียงพอนะคะกับการใช้น้ำทีนี้เวลาโอกาสที่ว่ามันจะเกิดการหยุดน้ำบ่อยมันก็จะไม่มีเกิดขึ้นเพราะว่ากำลังผลิตเราสามารถมีสำรองได้บ้างอันนี้คือหมายว่าของเรามันเป็นระบบเต็มที่แล้วนะคะคือ
ค่ะ
ค่ะ
คือช่วงสามปีที่ระหว่างการก่อสร้างนะคะผู้ใช้
อืม
ค่ะ
น้ำก็ไม่ได้หยุดการใช้น้ำก็มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งๆที่เรายังผลิตเท่าเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้การการใช้น้ำบางครั้งถ้าเราจะไประบายทีเดียวทั้งหมดมันก็กระทบหมดมันก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ค่ะ
เข้าใจ
น้ำที่จะใช้ได้เพียงพอนะคะคือ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือแต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเออ
เข้าใจ
ค่ะ
ท่านเราเราทุกครั้งเราก็จะไประบายให้เพราะว่าในในโครงการนี้นะคะเขาก็มีหัวดับเพลิงไม่ให้เราระบายน้ำขุ่นอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
แต่นั่นแหละอยากจะบอกว่า
ค่ะ
คือคือเวลาเขาเขาโทรมาบอกที่ประปาก็ดีหรือที่ไหนก็ดีขอให้รายละเอียดนิดนึงเพราะบางซอยเนี่ยมันไม่มีหัวที่เป็นระบาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปเปิดที่หน้ามาดอะเปิดให้นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าไปมันจะมีท่อใหญ่เพราะท่อใหญ่เราจะมีหัวดับเพลิงแดงๆไว้สำหรับระบายถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอเราระบายตัวนั้นเสร็จปั๊บทีนี้ไอ้ท่อย่อยที่วัดซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
ค่ะ
ที่เข้าไปบางบางซอยห้าหลังบางซอยหกหลังเนี่ยมันจะไม่มีท่อใหญ่อย่างนั้นมันเป็นท่อ
ค่ะ
ค่ะ
ย่อยทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
ท่อย่อยอะนะพอเข้าปั๊บมันไปตันถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ความขุ่นมันก็จะมีอยู่ในเส้นนั้นถ้าเราไม่ไปเปิดตรงหน้าบ้านบ้านผู้ใช้น้ำออกให้มันก็ยังออกไม่หมด
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็คือต้องขออภัยในความไม่สะดวก
ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ราคาช่วงนี้เพราะเรายังปรับปรุงปรับปรุงอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะค่ะ
ท่านท่านผอค่ะท่านผู้จัดการคะคาดว่าปีห้าแปดเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่
ประมาณเดือน
กุมภา
คือคือถ้าตามสัญญานะคะ
กุมภา ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าตามสัญญาเนี่ยมันมันกุมภาห้าแปดมันเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเสร็จคือเราก็เร่งผู้รับจ้างอยู่นะคะเขาก็อยากจะทำให้เสร็จเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าโครงการนี้มันก็นานมาพอสมควรแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่
ก็หวังว่าคงจะเสร็จตามตามสัญญา
ค่ะ
กำหนดค่ะ
นะคะก็ค่ะ
อยากให้เสร็จตามสัญญาเพราะว่ามันมันมันผลกระทบมันมัน
ใช่ค่ะ
ใช
เพราะว่าผู้ใช้น้ำมันมันมันโตขึ้นเรื่อยๆแต่ยังเรายัง
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังยัง
ค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะท่าน
บริการให้ไม่ได้เพียงพอค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
ยัง
ได้ค่ะ
ขอบคุณท่านนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะที่ให้
ค่ะ
ท่านอ่าฮะฮะได้
ข้อมูลเลย ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะถ้ายังไงมีเบอร์เบอร์มือถือผู้จัดการโดยตรงอะนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮ่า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 
ขอบคุณมาก
ได้ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะผู้
ค่ะค่ะ
นะคะ
จัดการคะ
ค่ะค่ะให้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามารถให้เขาโทรได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเออ
โดยตรง
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็ยังไงก็อย่าให้เสื้อเด็กนักเรียนจากสีขาวเป็นสีอื่นแล้วกัน
สรุป ค่ะ เห็นนะ สรุปก็คือเขามีการปรับปรุงแก้แก้ไขแล้วก็ขยายกำลังผลิตนะคะบางทีการเชื่อมท่อประปาเนี่ยมันอาจจะมีตะกอนค้างอยู่ในท่อนะคะท่านก็เปิดให้น้ำไหลผ่านแต่ว่านิดนึงที่โครงการของเอ่อบ้านในฝันนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ อืมค่ะ
ทางการประปาก็น่าจะแปะป้ายบอกเขานะชาวชาวบ้านที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะได้รับรู้
อืมใช่ ค่ะ ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้น
นะคะ
ผู้ที่อาศัยอยู่นะคะในโครงการบ้านในฝันนะคะได้ฟังคำตอบจากท่านผู้จัดการการประปาของส่วนภูมิภาคของชุมพรแล้วนะคะก็คงสบายใจขึ้นว่ากำลังจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่
เร่งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ปีหน้าค่ะกุมภาห้าแปดนะคะ
อืมค่ะถ้าหากว่าขัดข้องไงก็ไปประสานเลยนะคะถ้าเห็นว่ามันแดงมากก็ให้เข้าไปเปิดเพราะแถวนั้นน่าจะไม่มีอาจจะไม่มีอาจจะไม่มีหัวดับเพลิงที่จะไปปล่อยให้น้ำออกได้
ค่ะ ได้ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะแล้วถ้าเปิดเกิดไปปล่อยมากๆเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็ในระบบมันก็ไม่พออีก
ก็ อืมแนะนำว่าให้รองรองน้ำอย่างที่พี่หนุ่ยเคยไปอยู่ที่ต่างจังหวัดทำไงฮะรองน้ำแล้วก็แกว่งสารส้ม
นะคะก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่อง อ๋อ สมัยนั้นเนี่ยตอนที่อยู่อบต
อ๋อ
<laughs> เออละ
ไปไปเป็นปลัดอยู่อบตที่ปลวกแดงอะนะคะที่ระยองเนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะก็รองน้ำใส่ใส่ถังไว้นะคะแล้วก็เอาสารส้มกวน
ค่ะ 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 อืม
แต่อาบน้ำเสร็จก่อนนะอ่าแล้วก็เปิดน้ำแล้วก็เอาสารส้มกวนแล้วก็ทิ้งไว้กลางคืนตอนเช้าก็ขึ้นมา
อ่า
ใช้อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อาบได้
ค่ะ
นะคะทำนู่นทำนี่
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ ปล่อยให้ตะกอนที่อยู่ใต้ถังเนี่ยออกแล้วก็ลองน้ำใหม่แล้วก็กวนทิ้งเอาไว้เราไปทำงานวันกลางวันใช่ไหมตอนเย็นก็กลับมาก็ใช้แล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันก็ถือว่าเป็น
อือฮึ ค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิใช่เพราะถ้าไม่ใช้ก็อาบน้ำไม่ลง
<laughs> ไม่ได้นะคะค่ะ
นะคะเอาละค่ะแต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ทางการประปาเขาดำเนินการส่วนอันนั้นเป็นประปาหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นประปาของของการประปาส่วนภูมิภาคยังไงก็ดูแลประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะจากข่าว จากข่าวถนน
ก็รู้สึกจะมีของพี่หนุ่ยไป
น้ำ
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะนะคะเนื่องจากว่ามีผู้ร้องมาเนาะ
ค่ะอ๋อ
คุณวัชระนะคะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
วัชระร้องมานะคะเป็นเสียงในฟิล์มเลยเป็นภาษาใต้มาเลย
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ว่าเราไม่ตอบเป็นภาษาใต้นะคะ
อ๋อที่เมื่อวานนี้ของท่านมาโนแสนโพเอ่อแสนพงษ์นะคะที่
ใช่ ใช่
ค่ะ
ว่าท่านนายกอบจ
ค่ะ ใช่ค่ะท่านตอบมาว่า
ก็แจ้งมาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนความดูแลของอบจใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็อยู่ในความดูแลของแขวงการทางควนไม้แดงที่ทุ่งสงนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทาง
ค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมแขวงการทางนครศรีธรรมราชที่สองนะคะ ท่านวินัยกู้เมืองนะคะท่านก็ได้รับเรื่องนะคะแล้วก็ท่านก็จะมาตอบในรายการค่ะนะคะสายมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านคะ
ครับสวัสดีครับท่านท่านพิธีกรครับผม
ค่ะ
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 รองผู้อำนวยการแขวงการทางนครศรีธรรมราชที่สองทุ่งสงนะครับฝ่าย
ค่ะ
ค่ะ
วิศวกรรมครับผม
ค่ะนะคะท่านขา
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องถนนที่สามแยกหนองดีเป็นถนนระหว่างอำเภอนาบอนกับอำเภอทุ่งใหญ่นะคะระยะทางสิบสองกิโลเมตรไม่ทราบว่าทางแขวงทางกรมทางหลวงเนี่ยมีนโยบายในการที่จะพัฒนาดูแลยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
ครับครับผมขอกราบเรียนเบื้องต้นก่อนนะครับท่านครับเอ่อคืออย่างนี้ครับเอ่อเส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางต่อระหว่างทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่แยกหนองดีเข้าไปสู่อำเภอเอ่อ อำเภอ อำเภอ ทางสายหลวงทางหลวงหมายเลขเอ่อสี่ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ
อือฮึค่ะ
ก็เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางสองช่องจราจรนะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่งมีผิวทางกว้างเอ่อสามเมตรห้าสิบสองข้างเจ็ดเมตรแล้วก็มีไหลทางกว้างข้างละเอ่อห้าสิบเซนก็เป็นแปดเมตรนะครับ
ค่ะ
เอ่อเส้นทางสายเนี้ยเอ่อจริงๆแล้วทางแขวงการทางเนี่ยก็ได้ดูแลนะครับโดยใช้งบบำรุงปกตินะครับซึ่งเรามีเอ่ออยู่ประจำทุกปีเราก็ดูแลทุกปีนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อไม่นานเนี้ยเมื่อเมื่อประมาณต้นเดือนเราก็ใช้งบตัวเนี้ยเข้าไปตีเส้นจราจรนะครับชั่วคราวเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับได้เดินทางสัญจรด้วยความสะดวกปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โครงการโครงการในอนาคตนะครับเราก็ทำแผนนะครับเพื่อขอขยายนะครับขอขยายเส้นทางสายนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นเส้นทางสี่ช่องจราจรนะครับซึ่งสี่ช่องจราจรเป็นเป็นเขาเรียกเกาะสีนะครับแบบประหยัดนะครับ
อืม
ประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
จากต่อต่อกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปสู่อำเภอทุ่งใหญ่ซึ่งไปต่อกับของเขตเทศบาลอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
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 ซึ่งขณะนี้จริงๆแล้วทางแขวงการทางเนี่ยเราก็ได้ดูแลโดยให้หมวดการทางทุ่งใหญ่นะครับเป็นผู้
ค่ะ
ดูแลเพื่อซ่อมบำรุงนะครับที่เป็นหลุมบ่อนะครับแล้วก็เรามีการตัดหญ้าสองข้างทางเพื่อ
ค่ะ
ให้วิสัยทัศน์ในการขับรถของผู้ใช้รถนะครับได้มีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็มีการทำเครื่องอำนวยความปลอดภัยนะครับเช่นป้ายจราจร
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าป้ายบังคับป้ายเตือนอะไรต่างๆเราก็ดูแลดูแลเป็นอย่างดีนะครับโดยใช้งบบำรุงปกตินะครับที่เรามีประจำปีเอาไว้ดูแลนะครับครับท่านครับ
ค่ะ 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 แล้วแผนที่ท่านบอกว่ามีแผนขยายเส้นทางเป็นสี่ช่องจราจรเนี่ย หมายถึงว่าวิ่งไปสอง วิ่งสวนมาอีกสองเนี่ยนะคะ สี่ช่องจราจรเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่อะคะ
ครับผม ตอนนี้เราทำแผนนะครับเราคีย์แผนเข้าไปในระบบในระบบแล้วนะครับแต่ว่าคือวิธีการได้งบประมาณมาเนี่ยก็มันจะได้มาเป็นช่วงๆนะครับช่วงละประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม กิโลจนกว่าจะหมด สิบสอง กิโลนะครับปีหนึ่งเราก็คือผมก็ทำแผนของงบประมาณปีห้าแปดไปแต่ว่างบประมาณปีห้าแปดตอนนี้
อ๋อค่ะ
ยังไม่ได้รับงบประมาณนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็เราก็ขอทุกปีครับขอไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้งบประมาณมาแต่ขณะนี้นะครับเราก็ดูแลเส้นทางนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
โดยใช้งบบำรุงปกตินะครับ
ค่ะ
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 ในการดูแลเพื่อเพื่อซ่อมหลุมบ่อหรือว่าอำนวยเครื่องอำนวยความปลอดภัยต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเส้นนี้นะคะอยู่ในแผนอยู่แล้วนะคะ และในปีห้าแปด
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ของงบประมาณไปนะคะแต่ว่า
ครับผม ครับครับ
ยังยังไม่ได้ตอบกลับมาใช่ไหมคะว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับยัง ใช่ครับใช่ครับแต่แต่ทางกรมทางหลวงเองเนี่ยก็ก็เขาก็ส่ง
อ๋อ
ทีมสำรวจออกแบบนะครับมาสำรวจออกแบบแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ก็รอแต่งบประมาณนะครับรองบประมาณจากกรมทางหลวงซึ่งซึ่งตอนนี้กรมทางหลวงเนี่ยจะเน้น
ค่ะ
ทางสายหลักเป็นเป็นอันดับแรกๆก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เช่นทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ตรงต้องฝากท่านนะคะ
ค่ะ
ท่านวินัยกู้เมืองไว้ด้วยนะคะว่าเส้น
ค่ะ
ครับผม
นี้ก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนที่วิ่งนะคะ ระหว่างนาบอนกับทุ่งใหญ่เนี่ยบอกว่าระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ อาจจะฝนตกและเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง
ครับ
ก็ฝากท่านดูแลด้วยนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังไงก็ตาม
ได้ครับยินดีครับ
อย่าลืมติดตามให้ให้แผนที่ท่านว่าเป็นสี่ช่องจราจรเนี่ยเกิดขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะ
ครับผม ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ นะคะ ได้ค่ะต้องกราบ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับยินดีครับและขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่
มากครับ
ขอบคุ
ะ
สวัสดีครับ
ณค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะนะคะ คุณวัชระคงทราบแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าอยู่ในแผนแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย
อืมจะได้สบายใจเพราะเห็นบอกเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ใช่
อืม
ใช่ใช่
แล้วถนนสองช่องจราจรแคบจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ นึกถึงถนนต่างจังหวัดเนาะที่ข้างทางสองข้างเนี่ยเป็นต้นหญ้าเนี่ยเป็นต้น
ควรจะต้องขยายแล้วอืม
ค่ะ
ต้นหญ้ารกรุงรังอะไรเงี้ย แล้วก็กว้างแค่แปดเมตรบางทีเนี่ยต้นหญ้าบางที่มันสูงมากนะ
ค่ะ
สูงเกือบเท่ารถเลย
ค่ะ
แล้วบางทีส่งบางทีสัญญาณไฟเนี่ยในที่มืดๆมากๆอย่างเงี้ยมันบางทีมันก็มองไม่ชัดเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะมันไม่มีจุดจุดปะทะนะคะ
แล้วกว่าจะครบสิบสองกิโลนี่กี่ปีคะเนี่ย
อ่ะ ก็เขาบอกว่าปีหนึ่งอ่ะรอรอนิดรอนิด
รอหน่อยรอหน่อย
ตอนนี้
รักแล้วรอ
ต้องบอก
ค่อยๆค่อยๆ
หน่อย
ต้องบอกพี่ชายพี่หนุ่ยอะค่ะ
ทำ
อ้าวพี่ยุทธขาให้งบไปทางไปทำถนนทางใต้เยอะๆหน่อย <laughs> นะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขนส่งการจราจรบางทีขนส่ง
อืม
ค่ะ
นอกจากจะใช้เป็นทางสัญจรของพี่น้องประชาชนแล้วบางทีก็เป็นการขนส่ง
ค่ะ
ด้วยนะคะเอาละค่ะ
อ่าเห็นพี่น้อง
มีข่าว
เออ คุณน้อง
ค่ะ
มีอะไรมา
อ๋อเห็นว่าจะมีคลิปนะคะคลิปเตือน
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
ภัยนะคะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ
ค่ะ อันนี้เหมือนที่ไหนคะเนี่ย
ในครัวนะคะ
ครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้แก๊สหุงต้มนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ต้องช่วยกันดูนิดนึงนะคะเพราะว่าแก๊สหุงต้มนี่อันตรายนะคะ
นี่
อืม
บางที
เขาเปิดทิ้งไว้
โอ้
อุ๊ย
ว้าย
my
ตายแล้ว โอ
โอ้อันต้รายมาก
ค่ะโอ้โ
อันตรายมากเลย
เลย
ฮ
ค่ะ
นะคะ
อืม
แสดงว่าแก๊สมันรั่วอยู่บางทีแบบต้องคอยเช็คนะ
ใช่ใช่ต้องคอยเช็คถ้าเกิดสมมติเปิดแล้วมันไม่ติดเงี้ยนะ
อ่า อ่าฮะ
หรือเปิดแล้วทิ้งเอาไว้แล้วเอาไฟไป
ค่ะ
อ่าใช่แบบดูดูอีกทีนึงนะ
จ่อโอ้ยอันตราย
ดูอีกทีนะ
คะเนี่ย
ค่ะ
คะเนี่ย
แล้วครัวนี่มีอยู่ทุกบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บหนึ่งอ่า
นี่เปิดหาอะไรไม่รู้
อันนี้ต้อง
เปิดหา
เนาะ
แจ้ง
ของ
หรือ หรือ
อันตรายนะคะ ถ้าเข้าหน้าเนี่ยเสียโฉมได้เลยนะคะ
อืมใช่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 ดีนะว่าเปิดออกมามันก็อุ้ยตายแล้วโอ้โห
ค่ะ
โอ้อันตรายนะคะ
ค่ะ นะคะอันนี้เนี่ย
ตายตายวิ่งเลย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยวิ่งออกมาเนี่ยบางทีเราต้องตั้งสตินิดนึงนะคะ ความจริงในครัวเนี่ยต้องมีถังดับเพลิงทิ้งไว้ก็ดีนะคะพี่
ใช่
คือ
หนุ่ย
ค่ะ
คืออันนี้เราเราไม่ทราบในรายละเอียดเพราะว่า
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
พอเปิดทำไมเปิดตู้ออกมาแล้วมันระเบิดเลยใช่ไหมคะเพราะ
ค่ะ
ใช่
ว่านี่ถ้าถ้ามีการจุดประกายไฟขึ้นมานี่ไม่รู้ว่า
ค่ะ อืม
บึ้มเลยนะ
คือ บริเวณห้องนั้นเนี่ย
เสียหายหมดเลย
มีแก๊สอยู่ทั่วไปหรือเปล่าถ้าจุดมีประกายไฟขึ้นมานิดนึงนี่มันระเบิดเยอะกว่านี้นะ
ใช่
ค่ะ
แต่ยังดีว่ามันอยู่ในตู้ปิดนะนะ
อืม อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อันตรายมากนะคะต้องต้องเตือนพวก
ต้องมีไอ้นี่ด้วย เอ่อ ถังดับเพลิงทิ้งไว้เลย
ใช่
เดี๋ยวนี้นะคะก็มี
ค่ะ
ใช
ถังดับเพลิงออก่แบบสวยๆเนี่ยเอาไปไว้ในครัว
ใช่ ค่ะได้ค่ะ
อืม
นะคะอ่า
เอาละค่ะ
ละค่ะ
ค่ะ
แหมเวลาในช่วงแรกก็หมดลงแล้วนะคะ
เวลา ใช่ ค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่สองของรายการสักครู่ค่ะ